สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรัก ของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่วงวันที่ 24-31 ตุลาคมนี้นะคะ จะมีเรื่องราวความรักอะไรที่เซอร์ไพรส์ความรู้สึกคุณบ้าง ไปดูกันเลยนะจ๊ะ มีพลังงาน The Empress นะคะขึ้นมานะ 7 เหรียญค่ะ มีพลังงาน 5 ดาบ 7 ถ้วย แล้วก็มี 3 ถ้วยนะคะ ใน step ที่ขึ้นมามนคิดว่ามันเป็นในรูปแบบของการมีเป้าหมาย มีอะไรที่จะทำเพื่อนำพา ชีวิตคุณให้มันแบบเหมือนมีสิ่งที่ตอบโจทย์ตัวเองมากขึ้น หรือคุณเข้าใจ concept ชีวิตอะแบบว่าต้องการอะไรในชีวิตนะคะ หรือคุณกำลังนำพาตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่มีพลังงานที่ดี ตอบโจทย์ในแง่มุมของความคิดการตัดสินใจกับเรื่องต่างๆ มีการ learning มีการเรียนรู้ มีสถานการณ์ของ การต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆในชีวิตนะคะ พูดถึงโอกาสทางความรักที่เกิดขึ้น พูดถึง step ของ ทิศทางแนวทางที่แบบ มันมี connection มีพลังงาน friendship ช่วงนี้คุณอาจจะได้ไป ออกงานเลี้ยงสังสรรค์งานสังคมอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ น่าจะ อยู่ใน way ที่มันแบบ มีความ ได้เจอผู้คนมากขึ้น ได้เจอ connection ในชีวิตมากขึ้น หรืออาจจะมีกัลยาณมิตรในชีวิตเพิ่มเติมเนาะ ก็ทำให้เราแบบ เหมือนแบบช่วงนี้มีเพื่อนใหม่มากขึ้นนะคะ ไม่ได้อยู่ในโหมดของการเก็บตัวนะจ๊ะ ช่วงนี้น่าจะเป็นโหมดที่คุณได้ไปเจอผู้คนเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะ ไปทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ ไปงานมงคลไปอะไรที่มันแบบว่าทำให้เราได้เจอคนเยอะขึ้น แล้วคุณเองอะ ถ้าณตอนเนี้ย มนมองว่าเป็นช่วงที่ชาวธาตุดินเองมีโอกาส มีทางเลือกในเรื่องราวของความรักนะคะ หรือว่าในทางเลือกในเรื่องต่างๆในชีวิตมากมายนะคะ 7 ถ้วย แปลว่าเรามี option แล้วเราก็จะอยู่ในโซนของการที่พิจารณาตัดสินใจว่า เอ๊ะ อะไรยังไงเนาะ จะเลือกทางเลือกไหนที่ดูแบบเป็นไปได้หรือแบบตอบโจทย์ตัวคุณมากที่สุดนะคะ ประมาณนี้นะ พลังงานที่เราจะดูต่อจากนี้นะคะ เป็นเรื่องราวเนาะที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์ตัวคุณนะคะ เอามาดูกันซิว่าเรื่องราวความรัก ในช่วงปลายเดือนหลังเนี่ยนะคะ 24-31 ตุลาคม 2568 นี้จะมีเรื่องความรักอะไรที่เข้ามาเซอร์ไพรส์ความรู้สึก ของชาวธาตุดินบ้างจ๊ะ 7 ดาบขึ้นมา มีพลังงาน The Emperor นะคะ มีพลังงาน 1 ถ้วย มีพลังงาน 8 ดาบ 6 ไม้เท้า ทิศทางที่ขึ้นมาตรงนี้มนรู้สึกว่า เอ้ย มันจะมีแนวทางของการมี passion การทำตามเป้าหมายความสำเร็จ แล้วมันมีพลังงานการ success ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ การประสบความสำเร็จในชีวิตการ success กับ แง่มุมใดแง่มุมหนึ่งในชีวิตของคุณเนาะ มนว่าเรื่องราวความรักน่าจะมีอะไรที่คุณเคย plan เคยตั้งเป้าหมายมาก่อนหน้านี้แล้ว มันเหมือนกับ มันต้องใช้ความพยายาม ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ อย่างมากเพื่อที่มันจะได้ success หรือสำเร็จนะคะ ฉะนั้นช่วงเวลาต่อจากนี้มนว่ามันมีเกณฑ์ที่ สิ่งต่างๆที่คุณมุ่งหวังหรือตั้งใจมาก่อนหน้านี้ มันมีเกณฑ์ที่จะมา success หรือสำเร็จได้กับสิ่งที่คุณพยายามตั้งใจกับ passion การมีความรัก ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ มีพลังงานที่แบบว่าน่าจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือ ชัยชนะของความพยายามนะคะ เรารู้สึกว่าความรักที่คุณจะได้เจอมันจะเป็นความรักที่ถ้าคุณพยายามแล้วคุณมีโอกาสที่จะ success สำเร็จ เนาะบางคนน่ะเรารู้สึกว่ามันมีเงื่อนไขมี criteria มี ข้อจำกัดในความรู้สึกของคุณค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าไพ่ขึ้นพลังงาน8ดาบ บางคนเองชาวธาตุดินที่ เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้น่าจะมีกำแพงทางความรู้สึก ที่ค่อนข้างสูงพอสมควรเนาะก็ น่าจะอยู่ใน step ที่อาจจะต้อง ก้าวข้ามผ่านกำแพงนั้นด้วยตัวคุณเองเนี่ยแหละแล้วก็มนมองว่าอย่างพลังงาน The Emperor คุณจะ ได้เจอคนที่เขามีวุฒิภาวะมีเหตุผลนะคะอาจจะมาทั้งอย่างที่บอกก่อนหน้านี้มีพลังงานของ ตัวเลือกทางเลือกอาจจะได้เจอทั้งคนที่จริงใจ มองไปในระยะยาวกับคุณและคนที่เขาอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างก็ได้พลังงานที่เป็น 7 ดาบนะคะ ฉะนั้นก็ต้องลองพิจารณาตัดสินใจใน choice ในตัวเลือกที่เราเจอนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้เจอคนที่หลากหลายนะคะ แต่ว่ามนคิดว่าหนึ่งในพลังงานนั้นน่ะ จะมีคนที่ตรง type ตรงสเปคตรงใจคุณ ไพ่มีขึ้น พลังงานหนึ่งถ้วยขึ้นมาเนาะ แบบว่าตรงสเปคหรือว่า ตรงตาม checklist ที่คุณเคยวาดหวังไว้ในอุดมคติก็ได้ สมมุติเราชอบผู้ชายแบบ หล่อสูงตี๋หรืออะไรประมาณเนี้ย คุณสมบัตินิสัยแบบที่มันไม่ได้ลงลึกมากอะ มนคิดว่ามันมีอะไรที่ถูกใจโดนใจอยู่นะคะ ในช่วง step ต่อจากนี้เนาะ ทีนี้ทิศทางที่จะ ไปต่อแนวทางหรือการ take action ใดๆแนวโน้มต่อจากนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานในช่วงเวลาต่อจากนี้มันจะ เป็นไปในทิศทางไหนนะคะ แล้วก็ เราจะมีคำแนะนำอะไรจากไพ่ที่อยากจะสื่อสารถึงคุณได้บ้าง แนวโน้มและคำแนะนำจากไพ่ ไพ่ขึ้นมามี Queen of Pentacles มีพลังงาน 9 ไม้เท้า The Chariot นะคะ 5 ถ้วย แล้วก็ 4 ดาบนะคะ เพราะว่าอย่าไปเสียดายเสียใจกับแบบสิ่งที่ผ่านมาแล้วในอดีต บางทีคุณคิดว่าเฮ้ยบทเรียนที่เราเจอมาก่อนหน้านี้มันแบบ เราน่าจะต้องตัดสินใจแบบนั้นแบบนี้ บางทีคิดเยอะจนเครียดกังวลหรือว่ามันทำให้สถานการณ์ของเรายากลำบากยิ่งขึ้นในกระบวนการคิดหรือว่า ในกระบวนการตัดสินใจกับสิ่งต่างๆนะคะ ฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ ต้องบอกให้คุณรับรู้ได้ว่ามันเป็นแง่มุมของ พลังงานที่คุณจะได้เรียนรู้เนาะ แล้วก็วางแผนไปทีละ step นะคะ แนวโน้มอะ เดี๋ยวก็จะมีการลุยกันไปทีละ step แล้วก็มีการส่องประเมินดูความสัมพันธ์ไปทีละขั้นตอนเนาะ มีเกณฑ์ได้แบบมาช่วยในกระบวนการ healing เยียวยา ความคิดความรู้สึกซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ระหว่าง ตัวคุณตัวเขานะ ประมาณนี้เลยในพลังงานที่ขึ้นมานะ แล้วก็มนมองว่ามันเป็นพลังงานที่อาจต้องอาศัยระยะเวลา ดูในเรื่องของความจริงใจเป็นหลักเนาะ การเข้ามาการ take action ใดๆอาจจะต้องใช้เวลาดูค่อนข้างเยอะ แล้วก็ คุณอย่าเอาอดีตมาตัดสินในสิ่งตรงนี้เอามาเป็นบทเรียนได้เนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราขอดูลัคนาราศีหน่อย จะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ มีชาวธนูนะคะ มีนจ้า มีนซ้ำนะ แล้วก็ พิจิก ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะ อยากให้เพื่อนๆแบบ รับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้ ใครที่รู้สึกว่า เรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้เนาะตรงกับพลังงานตรงกับ ตัวตนของคุณก็สามารถที่จะ นำคำแนะนำจากไพ่ไปลอง ปรับใช้กันได้นะ และใครที่รู้สึกว่า ไม่ตรงกับพลังงานตัวตนของคุณก็อยากให้ รับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ